ท่านที่จะเข้ารับการฉีดวัคซีนนะครับ เตรียมบัตรประจำตัวประชาชนของท่านให้เรียบร้อยด้วยนะครับ
แถวนี้ลุกได้เลยค่ะ ลุกได้เลยนะคะ เดินวนเป็นรูปตัวยูนะคะ เมื่อไหร่นะคะ ในบัตรนัดนะคะ จะมีเบอร์ของโรงพยาบาลแพทย์รังสิตอยู่นะคะ โทรเข้าไปแจ้ง
สำหรับในวันนี้ อีกสักครู่นะครับท่านพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง ท่านจะมาเยี่ยมเยียนพบปะพูดคุยกับ พี่น้องประชาชนนะครับ ทุกท่านที่เคารพนะครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี ได้ดำเนินการฉีดวัคซีนชิโนฟาร์ม ให้กับพี่น้องประชาชน เริ่มต้นมาตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สวัสดีครับ พี่น้องประชาชน ท่านที่มารอรับการฉีดวัคซีน
คือคือโควิดเนี่ยเราต้องดูนะฮะตอนนี้ผมดีใจว่าสามวันแล้วนะที่ปทุมเราหลุดจากหนึ่งในสิบมานะครับหนึ่งในสิบนี่วันที่สามแล้วก็หลุดมาแล้ว นะครับซึ่งอะไรมันหลุดเพราะอะไรหลุดเพราะว่าแม้ว่าเราเนี่ยเป็นพื้นที่สีแดงมาตลอดนะครับแต่ขณะเดียวกันเราอยู่ติดกรุงเทพเนี่ยกรุงเทพสูง นะนนทบุรีสูงสมุทรปราการสูงแต่ปทุมเป็นจังหวัดเดียวที่หลุดออกมานะครับและอยุธยาขึ้นสูงกว่าเราอันนี้ผมไม่ได้ว่าใครฉะเชิงเทราขึ้นสูงกว่าเรา นะครับหลายจังหวัดแต่เราหลุดหนึ่งในสิบมาขณะที่เราอยู่เป็นไข่แดงตอนนี้ผมก็ยืนยันว่ามันเป็นมาตรการที่ถูกต้องแล้วที่เราเดินหน้าแล้วจะเดินต่อไปเพื่อฉีดวัคซีน นะครับแล้ววัคซีนทางชิโนฟาร์มซึ่งเราได้จากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เนี่ยตอนนี้เราได้มาผมเชื่อว่าถ้าเราฉีดหมดเนี่ยปทุมจะเบาบางไปเยอะ นะครับ ห้าหมื่นห้าพัน คนกับอีก หกหมื่น คนสองล็อตล็อตที่สามมาอีก หนึ่งแสนหกหมื่น คนท่านคิดดูเราฉีดหมดภายในเดือนกันยายนแน่นอน นะครับแล้วทางทางราชวิทยาลัยเนี่ยท่านอาจารย์นิธิเนี่ยนะครับจากอาจารย์สันติเนี่ยบอกมาแล้วว่าผมไปเจอเองท่านบอกมาเลยว่า เร่งฉีดให้ได้วันละ หนึ่งหมื่น คน ซึ่งวันนี้เป็นวันแรกที่ฉีด หนึ่งหมื่น คนนะครับแต่ปัญหามันเกิดว่าไอ้ หนึ่งหมื่น คนที่ฉีดใหม่เนี่ยปักเข็มที่หนึ่งเนี่ยมันก็เราก็ลืมคิดไว้ว่าไอ้เข็มที่สองก็มาทบด้วย นะฮะที่ปักเข็มสองก็มาทบด้วยมันให้คนดูเยอะวันนี้ผมเข้าไปดูมันก็เลยต้อง ช่วงเช้าเนี่ยจะแน่นหน่อย นะครับแต่เดี๋ยวจากวันนี้จะประชุมกันนะหลังเสร็จงานทางนี้จะประชุมกันปรับระบบใหม่พรุ่งนี้เพื่อให้โฟลเพื่อให้แยกระหว่างเข็มหนึ่งกับเข็มสองให้ชัดเจน นะครับอันนี้คือสิ่งและผมก็เชื่อว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยตอนนี้ให้ความร่วมมือ แล้วก็ตื่นตัว ในการป้องกันนะแล้วในการตรวจ และปิด antigen test ที่อบจ.ก็ยังดำเนินต่อไปไอฉีดก็ฉีดที่ฟิวเจอร์ไอตรวจแอนติเจนก็ตรวจที่อบจ.แล้วถ้าเจอบวกอย่างวันนี้ผมเข้าไปดูเจอบวกไปแล้วประมาณสามสิบ นะประมาณสามสิบท่านรองเสวกประเสริฐสุขเนี่ยท่านก็ให้ยา ฮะไปกินเลยนะฮะให้ยาสมุนไพรไปกินแล้วอีกห้าวันเข้ามาตรวจซึ่งที่แล้วมาจากสถิติเนี่ย นะครับวันหนึ่งเนี่ยพอตรวจวันนี้ติดหกสิบเอายาไปกิน นะฮะแต่ต้องกินตามคอร์สที่กำหนด แล้วพออีกห้าวันมาตรวจใหม่เป็นลบครับเพราะนั้นผมไม่อยากให้พี่น้องประชาชนตื่นตัวเราเดินมาสู่ทางนะไม่อยากให้กลับไปอยู่ในหนึ่งในสิบอีก นะครับเพราะนั้นช่วยฝากคือช่วยกันระมัดระวังว่าอย่าให้เกิดคลัสเตอร์ใหม่ขึ้นมาโรงงานไหนโรงงานหนึ่งในปทุมธานีขอให้บอกมาเราเข้าไปแก้ปัญหาก่อน แต่ถ้าปล่อยเป็นคลัสเตอร์ออกมาแล้วเนี่ยเราจะขยับเข้าไปสมมุติไปเจอคลัสเตอร์โรงงานหนึ่งเนี่ยอีกสองร้อยคนเนี่ยเราขยับขึ้นมาทันทีเลยมาอยู่หนึ่งในห้าอีกแล้ว อย่างเงี้ยผมไม่อยากให้การเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นฝากพี่น้องประชาชนนะถ้าเกิดรู้ที่ไหนมีคลัสเตอร์บอกมาเราเข้าไปแก้ปัญหา ยกตัวอย่างที่โรงน้ำแข็ง นะฮะที่อำเภอเมืองนะครับเอามีหกสิบ นะครับหกสิบติดผมก็เข้าไปแล้วก็แยกคนที่ไม่ติดไปทำงานต่อไปได้ไม่เสียงานแต่คนที่ติดยังอยู่บ้านแล้วเอายาที่ท่านนายกใหญ่ให้มาให้ไปกินซึ่งตอนนี้เขากลับมาทำงานได้ปกติหมดนะผมไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นในปทุมนะครับขอความร่วมมือแจ้งมานะผมมั่นใจแล้วว่าถ้าเราฉีดได้หมดตามที่ขอแล้วเราตรวจ antigen test เรามียาให้กิน พี่น้องปทุมธานีต้องปลอดภัยไปด้วยกันทั้งจังหวัดนะครับ